สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ อี พี ที่หนึ่งเลยนะคะ แอดก็ได้รวบรวมชุดแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ ข้อมูลชุดเลขดับด้วย มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ข้อมูลในคลิปนี้ก็จะเป็นผลงานของแนวทางงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะว่าแอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใด มาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้างในคลิปนี้เนาะ ก่อนอื่นนะคะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกก็จะเป็นข้อมูลของเจ๊ไลไลพัทยานะคะ เป็นข้อมูลชุดเด่นด้านบน ชุดผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาสามตัวนะคะ ก็เข้าไปทั้งสามตัวเลยเนาะ สลากออก เก้าเจ็ดแปด ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นด้านบนของเขาให้เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขห้า ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาก็จะเป็นชุดผลงานของอาจารย์พีนะคะ ก็ข้อมูลชุดนี้ที่แอดเจอมามีสองข้อมูลค่ะ ข้อมูลชุดแรกก็จะเป็นหลักหน่วยด้านบนของเขา ผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ หลักหน่วยด้านบนของเขานะคะ ก็จะให้ เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขห้า ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นเด่นด้านล่างของเขา แนวทางงวดนี้จะให้เลขหกกับเลขเก้า แอดก็ขอบคุณของอาจารย์พีด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของทรัพย์เศรษฐีกันเลยค่ะ เป็นข้อมูลชุดคู่โต๊ดด้านบนของเขา แนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่เนาะ ก็ชุดหนึ่งก็เลขแปดเข้าไป ชุดหนึ่งเลขเจ็ดก็เข้าไปค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดแรกก็จะให้เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด อีกหนึ่งชุดก็จะให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสอง อันนี้ระบุพิกัดมาเป็นสิบหน่วยนะคะ ส่วนชุดต่อมาจะเป็นเด่นร้อยสิบหน่วยของเขาค่ะ แนวทางงวดนี้ให้เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขหก เอฟ ซี ท่านใดติดตามอยู่ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของศาลาพักใจ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาค่ะ อันนี้ก็ พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก เก้าเจ็ดแปด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นชุดแรกของเขาจะให้เลขหกกับเลขเจ็ด อีกหนึ่งชุดจะให้เลขแปดกับเลขเก้า ระวังข้อมูลชุดเบิ้ลก็คือ หกหก เจ็ดเจ็ด แปดแปด แล้วก็เก้าเก้า ส่วนเลขในตารางก็ให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขเก้า เลขแปด เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขเจ็ด ชื่นชอบคู่ไหนยังไงก็อ่าแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของรุจิเลขนะคะ เป็นข้อมูลชุดหน่วยล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วค่ะ ข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มา เลขเจ็ดก็เข้าไปนะคะ สลากออกเจ็ดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดหน่วยล่างของเขาค่ะ ให้เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขสอง ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดเด่นด้านล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไป สลากออกเจ็ดเจ็ด แนวทางงวดนี้เด่นด้านล่างของเขาให้เลขสี่ เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขแปด ชุดผลงานต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดแต้มด้านล่างของเขานะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มาแต้มสี่ก็เข้าไปนะคะ สลากออก เจ็ดเจ็ดค่ะ รวมกันได้แต้มสี่ ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดแต้มล่างของเขาให้แต้มสอง แต้มสี่ แต้มห้า แต้มหก แต้มเจ็ด แต้มแปด แต้มศูนย์ แล้วก็แต้มหนึ่ง ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยเนาะ แอดก็ขอบคุณของรุจิเลขด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของลาภผลพูนทวีกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ จริงๆให้เลขเก้ามาแต่ไปออกข้อมูลหลักร้อยค่ะ ผลงานสถิติย้อนหลังของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขสอง เลขห้า แล้วก็เลขแปด ตัวเจาะจะมี สองศูนย์ สองสี่ สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดสี่ แล้วก็แปดเก้า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของฟ้าบันดาลค่ะ อันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้เนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาชุดนี้ให้มาเลขแปดก็เข้าไปค่ะ สลากออก เก้าเจ็ดแปด ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไป ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ เลขเด่นของเขาให้เลขสี่กับเลขหนึ่งค่ะ ตัวเจาะนะคะ ก็จะมี อ่า สี่หก สี่เจ็ด เก้าสี่ สามสี่ หนึ่งสอง หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่ง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของใบหนาดค่ะ เป็นครบด้านบนของเขา แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่นะคะ สลากออก เก้าเจ็ดแปด ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาค่ะ ให้เลขสอง เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์ ส่วนข้อมูลชุดเลขดับให้เลขหนึ่ง เลขสาม แล้วก็เลขสี่ แอดก็ขอบคุณของใบหนาดด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นดับของเวียงพิงกันบ้างค่ะ ชุดนี้จะเป็นดับร้อยสิบหน่วยด้านบนของเขา แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้เลขเก้ามา สลากออก เก้าเจ็ดแปด ก็ไม่ผ่านนะคะ เลขเก้าไปออกหลักร้อย ส่วนแนวทางงวดนี้ดับร้อยสิบหน่วยด้านบนของเวียงพิงให้เลขแปด ต่อมาจะเป็นดับสิบด้านบนของเขา แนวทางงวดนี้ให้เลขเจ็ด ต่อมาจะเป็นดับสิบหน่วยด้านล่างของเวียงพิง แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้เลขสองมา สลากออกเจ็ดเจ็ดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบหน่วยด้านล่างของเวียงพิงให้เลขศูนย์ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดดับหลักร้อยของอมตะกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้เลขหนึ่งมา สลากออกเจ็ด อาประธานโทษค่ะ เก้าเจ็ดแปด หลักร้อยออกเป็นเลขเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับหลักร้อยของอมตะให้ตัวเดิมคือเลขหนึ่งเนาะ แอดก็ขอบคุณของอมตะด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นเลขมาอ่าเบื้องล่างนะคะ มายากเบื้องล่างของแอดสตางค์พาปังรวย แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้เลขหกมา สลากออกเจ็ดเจ็ดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ มายากเบื้องล่างของแอดสตางค์พาปังรวยให้เลขเก้าหรือเป็นข้อมูลชุดดับด้านล่างนั่นเองเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะในข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ